สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับกับตู้ลำโพงรุ่น TD1 พร้อมดอก 2,990 บาทนะครับนี่นะฮะ วันนี้โปรวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ ลูกค้าจะได้รับในราคาโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ไม้อัด 20 มิลนะครับสีระเบิด TOA ที่เราใช้นี่ครับปากเสียงแหลมที่เราใช้เนี่ยเป็นปากรุ่นหนาตัวนี้ครับ นะประมาณเกือบ5 มิลตัวนี้ นี่ เกือบประมาณเกือบ1 เซนเนาะจะเด็กเนาะ นี่ปากหนาปากพลาสติกนะทีครับ แล้วก็ดอกลำโพง350 บาทของทางร้านนะครับเป็นดอกของทางร้านนี่ ตะเกียงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับตู้พร้อมดอก นะครับโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ 2,990 บาททยอยวันนี้ก็ประมาณ32ใบแล้วจันเอกเนาะ
ครับ
นี่ครับทยอยเดี๋ยวผมว่าวันนี้31กรกฎาคมนะครับ ส่งท้ายเดือนกรกฎาคมนี่ครับกับลำโพงรุ่น นี่นะฮะเป็นรุ่น TD1 รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางร้านครับเปิดตัวมาได้เกือบจะ1 เดือนแล้วตอนนี้ ใกล้เข้าสู่กับ1 เดือนเลยนะครับรุ่น TD1 มาอัด20 มิลครับวันนี้ ตรงหัวจับที่เป็นอัด20 มิลสีระเบิดโอ้สียังฉ่ำๆเลยครับนี่สี พ่นเสร็จเมื่อคืนกี่ทุ่มนะเมื่อคืนนี้ พร้อมกับไลฟ์เมื่อคืนประมาณกับเที่ยงคืนนะเมื่อคืนเนาะ นี่นะครับ นี่ทำความสะอาดตรงนี้ให้หน่อยนะอาจารย์เอก นี่นะครับเป็นรุ่น TD1 ครับนี่แผนกแพ็คก็กำลังเตรียมกำลังแพ็คส่งครับ วันนี้น่าจะหลายใบครับวันนี้32ใบพร้อมดอกตรงนี้ 2,990 บาทนะครับวันนี้โปรวันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อที่จะสั่งจองก็ฝาก ติดตามด้วยกันแล้วกันนะสำหรับชุดนี้โปรโมชั่นพิเศษ12 นิ้ว1x1นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยอัดให้มันเต็มๆนะวันนี้ ราคาประหยัดครับ ปากเสียงแหลมเป็นรุ่นหนานะนี่
รุ่นหนาครับ
รุ่นหนาสุดเลยครับ รุ่นหนาสุดตัวนี้ครับ ปากขนาดน่าจะ10x10 เนาะตัวนี้
รุ่นหนา
อัด20 มิลรุ่น TD1 ครับวันนี้ เตรียม packing ส่งลูกค้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนี่ย แล้วท่านก็จะได้ฟังน้ำเสียงไปแล้วนะครับตะแกรงที่เราใช้ครับ ดูตะแกรงที่ใช้นะครับ ราคาถูกราคาประหยัดแล้วก็ต้องคุณภาพด้วยครับที่ร้านนะ นี่ตะแกรง นี่ครับ ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่กอดข้างนอกดูสิครับนี่กอดข้างนอก แล้วมาใส่ตรงนี้ครับ ผมมือติดจับนี่อยู่ เอามาใส่ตะแกรงให้ดูนะครับใส่ตะแกรงให้ดูหน่อย เพราะมันจับสองมือไม่ได้ <laughs> มือหนึ่งจับ <laughs> ตัวโทรศัพท์อยู่ เก็บใส่ตะแกรงลงไปครับเนี่ยใส่ตะแกรงลงไปดูครับนี่ครับ ตะแกรงปั๊มเดี๋ยวว่ากอดทั้งใบเลยตัวนี้ครับเนี่ยจะกอดประมาณนี้ครับ จะกอดทั้งใบแล้วก็ขันน็อตใส่ตะแกรงปั๊ม คือที่เราทำให้มันแน่นนี่คือมันฟิตกับไม้ครับตัวนี้ครับมันฟิตกับไม้ เดี๋ยวตะแกรง จะใส่ลงไปก็จะแน่นพอดีครับตัวนี้ ตะแกรงปั๊ม ต้องใส่ด้านนี้ก่อนอันนี้ก่อนกลับกัน เราเคาะลงไหม ต้องใส่ให้มันตรงใส่ให้มันตรงก่อนครับตะแกรงปั๊มประมาณนี้นะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงานเราจะใส่ให้มันกอดให้มันกอด ตู้กอดแล้วให้ครบแบบนี้นะครับ
ใส่กับดันครับ
ถ้าตู้เปล่าก็ ในราคาโปรโมชั่นก็ 7,500 บาท4ใบนะครับ
ครับผม
7,500 บาท4ใบแถมเฟรมแขวนให้ นี่ครับตะแกรงปั๊มก็ประมาณนี้นะครับ
ใส่กับดัน
เนื้อเสียงลูกค้าก็จะได้ฟังเสียงราคาประหยัดแต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าโอเคแล้วตัวนี้ครับสำหรับเซตนี้นะครับ 2,990 บาท รุ่น TD1 ครับสลักโรงงานครับ สลักลูกปืน นะฮะ รุ่น TD1 สีระเบิด TOA ที่เราใช้นี่ชุดแผนโรงงานครับอุปกรณ์โรงงาน ดูครับดูเนื้องานนะครับ เราไม่ได้ใช้ปากตัวเล็กนี้ใช้ปากตัวหนานะครับปากพลาสติกหนา ลำโพง350 วัตต์นะครับชุดแขนอุปกรณ์โรงงานสลักโรงงานครับหูจับเหล็ก ดูเพจด้านหลังอาจารย์เอกขอดูเพจข้างหลังครับ นี่ครับ เพจที่เราใช้เป็นเพจหลบฝนตัวนี้ครับนี่เพจหลบฝนนี่ สลักโรงงานเนี่ยเป็นสลักโรงงานที่เราใช้สลักโรงงาน นี่ครับไม่อาจ20 มิลตรงหูจับเนี่ยครับหูยกตรงนี้ไม่อาจ20 มิลจะได้แข็งแรงทนทาน เป็นเพจสเปคคอนหลบฝนนะครับเป็นเพจหลบฝนตัวนี้ครับเพจเหล็กนี่ครับนี่ เป็นเพจเหล็กตัวนี้ครับ อ่ะฝากด้วยกันแล้วกันครับชุดนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่31 กรกฎาคมนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ บรรยากาศรุ่น TD1 2,990 บาทโปรวันสุดท้ายขอบคุณทุกการติดตามสำหรับตู้เปล่าก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมตู้เปล่า นะครับตู้เปล่าก็4ใบแถมเฟรมแขวนให้ 7,500 บาทนะครับสั่ง4ใบ 7,500 บาทแถมเฟรมแขวนให้ตู้เปล่าเพจหลบฝนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ